ห้าข้อต่อไปนี้ห้ามทำในวันปีใหม่ ถ้าไม่อยากซวยตลอดทั้งปี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ปีใหม่คือจุดเปลี่ยนของเวลาเป็นประตูแห่งวัฏจักรใหม่ที่จิตของคนเป็นเหมือนผ้าขาวพร้อมจะรับพลังใหม่ อารมณ์ใหม่ ความคิดใหม่ และเส้นทางชีวิตใหม่ หลายคนอาจคิดว่าก็แค่วันธรรมดาอีกวันหนึ่ง แต่ตามหลักพลังงานของจิต และคำสอนแบบโบราณ ธรรมะฮวงจุ้ย ข้อปฏิบัติของครูบาอาจารย์ทั้งหลาย มีความเชื่อสอดคล้องกันอยู่อย่างหนึ่งว่า วันขึ้นปีใหม่ คือวันแห่งการตั้งพลัง เริ่มต้น ถ้าจิตตกทั้งวัน ทั้งปีจะพลอยตก ถ้าจิตดี วันทั้งปีจะดีตาม เพราะฉะนั้น บางสิ่งที่เราทำในวันแรกของปี สามารถเป็นเสมือนพิมพ์เขียวให้กับวิถีชีวิตทั้งปีนั้นได้ และนี่คือข้อห้ามสำคัญในวันปีใหม่ ที่คนโบราณห้ามอย่างจริงจัง เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องเจอเรื่องติดขัด เหนื่อยทั้งปี เงินไหลออกไม่หยุด หรือชีวิตวุ่นวาย ซ้ำซาก ข้อหนึ่ง ห้ามพูดคำลบ คำเสียดสี คำทำร้ายใจตัวเอง และผู้อื่น คำพูดในวันปีใหม่ ถือเป็นพลังตั้งต้นของวาจาทั้งปี คนโบราณถึงกับบอกว่า ปากเป็นเอก ปากนำชีวิต วันปีใหม่ ห้ามสิ่งเหล่านี้เด็ดขาด เพราะการด่า การโวยวาย การพูดประชด การพูดเสียดสี การสาปแช่งตัวเอง เช่น ซวยทั้งปีแน่ การพูดคำแช่งชักให้คนอื่น การพูดคำหยาบ เพราะคำพูดทุกคำมีพลังงานสะสม เมื่อคุณพูดคำลบ จิตจะเป็นความลบ เป็นเส้นทาง และมันจะกลายเป็นโปรแกรมในใจอย่างไม่รู้ตัว ตลอดทั้งปีให้เข้าใจง่ายๆ ถ้าปีใหม่คุณเริ่มต้นด้วยคำลบ จิตรับรู้ว่าฉันจะเจอเรื่องลบ ความคิดเลือกมองแต่เรื่องลบ ชีวิตทั้งปีก็วนอยู่กับลบ จงเลือกคำพูดให้ดี เช่น ปีนี้ฉันพร้อมจะดีขึ้น ฉันขอให้ใจฉันสงบ ฉันตั้งใจใช้ปีนี้ทำให้ดีที่สุด ขอให้ทุกคนมีความสุข คำดีๆที่ออกจากปาก เปรียบเหมือนการปลูกเมล็ดพืชแห่งความโชคดีในชีวิตคุณตั้งแต่วันแรกของปี ข้อสอง ห้ามทะเลาะ ห้ามขุดอดีต ห้ามปล่อยอารมณ์ร้ายใส่กันในวันปีใหม่ คือวันที่ควรเริ่มใหม่ ไม่ใช่วันที่ควรนำเรื่องเก่ามาเผาใจกันอีกครั้ง สิ่งที่ห้ามทำในวันนี้ เพราะส่งผลรุนแรงมาก การทะเลาะกับคนรัก การต่อว่าหรือประชดครอบครัว การเปิดประเด็นเก่าๆที่เจ็บปวด การเอาอดีตผิดพลาดมาข่มขู่หรือประชดพลังของวันเริ่มต้น มีผลต่อความสัมพันธ์ทั้งปี ถ้าวันแรกเริ่มด้วยการปะทะอารมณ์ มันเหมือนเปิดปีด้วยพลังแตกแยก และจิตจะจดจำสภาวะนี้เป็นบรรทัดฐาน ทำให้ทั้งปีมีเรื่องให้ปะทะกันซ้ำซาก ให้ทำตรงกันข้าม แทนพูดดี อภัย ปล่อยผ่านเรื่องเล็ก เริ่มต้นใหม่ ตั้งสติใหม่ ไม่โต้ตอบ ถ้าอยากมีปีที่รักสงบ มีความสัมพันธ์ที่ดี จึงต้องเริ่มที่วันแรกของปีให้ดี เป็นพิเศษ ข้อสาม ห้ามทะเลาะกับเงิน ห้ามใช้เงินฟุ่มเฟือย ห้ามบ่นเรื่องจน วันปีใหม่มีต่อเรื่องเงินอย่างมาก เพราะความเชื่อหลายสายสอดคล้องกันว่า พลังแรกที่จิตสัมผัส คือพลังที่จิตจะดึงดูดตลอดทั้งปี ดังนั้นอย่าทำสิ่งเหล่านี้ในวันปีใหม่ บ่นว่าไม่มีเงิน บ่นว่าเงินไม่พอ โวยวายเรื่องรายจ่าย ทะเลาะกัน เรื่องเงินใช้เงินหวาน โดยไม่มีสติ จ่ายเงินไปกับเรื่องไร้ประโยชน์ จิตเวลาได้ยินคำว่าไม่มีซ้ำๆ มันจะกลายเป็นโหมดขาดแคลนทั้งปี สิ่งที่ควรทำแทนให้เงินทำบุญเล็กน้อย เพื่อเปิดพลังทรัพย์ ซื้อของจำเป็นเท่านั้น ตั้งเป้าหมายการเงิน ปีใหม่ พูดคำว่าเงินจะเข้ามาอย่างเหมาะสม เก็บเงินก้อนเล็ก เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ การเริ่มต้นปีด้วยสติ เงินจะช่วยให้ทั้งปีไม่รั่ว ไม่ซวย ไม่จน และไม่เจอปัญหาการเงินซ้ำซาก ข้อสี่ ห้ามทำบ้านรก ห้ามปล่อยของเสีย ห้ามให้พลังงานเก่าค้างค้าง วันปีใหม่คือวันเริ่มพลังใหม่ แต่ถ้าบ้านยังรก เต็มไปด้วยของเสีย ของร้าว ของแตก ของพลังลบ ชีวิตทั้งปีจะวนอยู่ ความเหนื่อย ความอึดอัด ความไม่พร้อม โชคที่ไม่ไหล พลังชีวิตหนัก โบราณจงบอกว่า บ้านรก เท่ากับจิตรก จิตรก เท่ากับชีวิตติดขัด ของที่ห้ามเก็บไว้เด็ดขาด ในวันปีใหม่ คือของแตกหัก ของหมดอายุ เสื้อผ้าที่ไม่ใส่นานเกินหนึ่งปี ของที่เก็บไว้ด้วยความเสียดาย เอกสาร ความทรงจำ ลบ ของที่สื่อถึงความเจ็บปวดในอดีต การเริ่มปีด้วยบ้านสะอาด เท่ากับการเริ่มปีด้วยจิตที่โปร่ง โล่ง พร้อมรับสิ่งที่ดี ทำให้โชคไหลเข้ามาง่ายกว่าปกติหลายเท่า ข้อ ห้า ห้ามคิดลบกับตัวเอง ห้ามสาปตัวเอง ห้ามบ่นว่าชีวิตฉันไม่ดี นี่คือข้อห้ามที่แรงที่สุด และเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายคนซวย ทั้งปีโดยไม่รู้ตัว เพราะในวันปีใหม่จิตจะไวเป็นพิเศษ คำคิดแรกๆที่เกิดขึ้นในวันนี้จะกลายเป็นรากของปี สิ่งที่ห้ามเด็ดขาด การว่าตัวเองว่าไม่มีค่า การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จนจิตตก การพูดว่าชีวิตแย่ การสาปตัวเองว่าโชคร้าย การยอมแพ้ตั้งแต่วันแรกของปี การโทษโชคชะตาบนหัวตัวจิตของคนเรา เปรียบเหมือนดิน วันปีใหม่คือวันที่ดินยอมให้ปลูกอะไรง่ายที่สุด ถ้าปลูกคำลบก็จะงอกเป็นปีแห่งความลบ ถ้าปลูกคำบวกก็จะงอกเป็นปีแห่งความสำเร็จ สิ่งที่ควรทำแทนคำลบคือตั้งสติ ขอบคุณตัวเองที่ยังยืนอยู่ เขียนเป้าหมายเล็กๆ สัญญากับตัวเองว่าจะดีกว่าเดิม เชื่อว่าตัวเองสามารถพัฒนาได้ จงเริ่มปีด้วยความเชื่อใหม่ แล้วชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนทั้งปี สรุป ห้า ข้อห้ามในวันปีใหม่ หนึ่ง ห้ามพูดคำลบ คำหยาบ คำเสียดสี สอง ห้ามทะเลาะ และห้ามขุดอดีตขึ้นมาทำร้ายกัน สาม ห้ามบ่นเรื่องเงิน ห้ามใช้เงินอย่างไร้สติ สี่ ห้ามปล่อยบ้านรก ห้ามเก็บของเสียไว้ในบ้าน ห้า ห้ามคิดลบกับตัวเอง ห้ามสาปตัวเอง แม้แต่ในใจ หากคุณไม่ทำห้าสิ่งนี้ ปีใหม่ของคุณจะเป็นปีที่ตั้งต้นด้วยพลังดี และความดีนั้นจะขยายไปทั้งปีอย่างเป็นธรรมชาติ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งความสงบ ความสว่าง ความอุดม ความสุข และความสำเร็จ ให้ชีวิตคุณเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และเต็มไปด้วยพลังดีทุกวัน ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังจงพบความสงบร่มเย็นพ้นจากเคราะห์หนี้สินทั้งปวง มีแสงแห่งบุญคุ้มครอง และขอให้ทุกบ้านเป็นที่อยู่ของธรรมะอย่างแท้จริง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ